สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่พี่น้องๆทุกทุกท่านนะครับผมที่เขามารับชมมาให้กำลังใจทางช่องไอดินถิ่นบ้านเฮาครับพี่น้องครับ หลายๆท่านนะครับให้ความสนใจกับเครื่องต้นแบบนะครับเครื่องตัดอ้อยนะครับนะ แล้วก็รอชมนะครับเนาะมีสอบถามเข้ามากันบ้างนะครับเนาะ ว่าเพิ่นทำสำเร็จบ่ครับ
นะครับผมมาตายตัวแล้ว
หลายๆท่านก็ รอเบิ่งความสำเร็จนะครับ รอร่วมยินดีกับ อ่า เจ้าของต้นแบบนะครับเนาะที่สร้างเครื่องมานะครับ วันนี้ความคืบหน้านะครับความคืบหน้าก็ อ่าข้างหน้าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับพี่น้องครับนิดหน่อยนะครับเพียงแต่ว่า
อาจจะ
อ่าตาม การใช้งานจริงนะครับเนาะการใช้งานจริงก็
อาจจะเป็น เดินระบบนะครับยกขึ้นยกลง
ทำนี่แหละ อืม
อ่าหลังจากนั้นก็ส่งคำสั่งไปด้านหลัง
เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งระบบนะครับผมเบิ่งระบบ อ่า ของเครื่องนะครับ
อ่านี่ครับก็จะเป็นตัวนี้นะที่ผมเอสังเกตนะครับที่แต่ก่อนมันเป็นไหนก็เป็นสลิงยางนะครับขาดยางไว้เลยครับก็เลยเป็นแบบนี้เนาะอ่าต้องข้างนี่เป็นนะครับแล้วก็จะที่เพิ่มเติมเข้ามาก็จะเป็นตัวตีผมจะฝังไว้ตัวนี้พอโสมีการย้อนกลับหมดละไปมีฝังไว้นี่ตัวนี้ที่นี่ก็จะมีชุดตีนะครับทั้งหมดอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าทั้งหมดแปดชุดเนาะทั้งหมดแปดชุดนะครับแล้วก็ชุดนี้ก็จะมีตัวตีที่ออกมาจากตัวนี้เพื่อตีใบตัวนี้ส่วนที่เหลือนะ ครับตอนนี้ผมว่าติดตามเพราะว่าตัวนี้มันจะหมุนอยู่แล้วนะก็ไป
อืม ส่วนหลังนี่ไม่มีปัญหาแล้วเนาะตัวถ่ายไม่มีปัญหาเนาะ
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ครับแล้วก็พวกตุ๊กตาตัวนี้นะครับผมจะยกเลิกทั้งหมดนะเพราะว่าตัวนี้เป็นแค่ชุดทดสอบเพราะว่ามีการคลาดเคลื่อนซึ่งเวลาคลาดเคลื่อนเนาะไอ้พวกน็อตพวกนี้ครับตัวใดตัวหนึ่งหลุดปุ๊บมันน่าจะพังนะครับมันก็จะกระทบทั้งระบบได้อะก็เป็นลูกปืนแต่ละลูกปืนปังเข้าไปแล้วก็มีคลิปล็อกไว้เนาะมาที่ขันน็อตล็อกด้านบนนะครับตอนนี้อ่าชุดนี้ว่าโอเคนะโอกาสพลาดนี่สูงเลยครับครับโอกาสพังมีอย่างสูงแล้วก็เวลานั้นเนาะมันจะมี ขยับได้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นสำหรับลูกปืนความเร็วอ่าความคงทนสูงแต่บ่เป็นตุ๊กตานะครับนี่ผมผมเอาแค่แค่ทดสอบคร่าวๆเท่านั้นเอง
เป็นชุดทดสอบนะครับเนาะ
อ่าใช่ใช่ แล้วก็ชุดนี้นะครับก็จะเยื้องมาอยู่ศูนย์กลางเพราะตอนนี้มันจะกินพื้นที่ด้านข้างเนาะซึ่งเวลานั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบต้นอ้อยอ่าเดี๋ยวเหยียบต้นอ้อย
อืม ครับก็คือจะขยับเข้ามา
อ่าจะอยู่ศูนย์กลางเพราะว่ารอรออ่าขยับเข้ามา
ขยับเข้ามาให้มันนี่อีกเนาะ
หลายเติมหลายเแต่ประมาณประมาณสามสิบเซนนะครับ ตัวนี้อยู่นี่ตัวนี้อยู่นี่ก็จะใกล้เคียงกลางรถเลย
ครับก็คือรูปลักษณ์จะออกมาในลักษณะนี้แหละแค่แค่ว่าขยับนิดนึงแล้วก็
ครับใกล้เคียงกลางรถ อ่าใช่ใช่พื้นฐานใกล้เคียงกัน
เปลี่ยนอุปกรณ์เป็นของจริง
ใช่ครับพื้นฐานใกล้เคียงกันแต่แตกต่างในรายละเอียดอ่าพอสมควรเลยครับพอสมควรเลย
อืม
ครับ ประมาณนี้ ก็ มีจุดโตตัวนี้นี่แหละ ที่ทดสอบมันสลัดดีนะเพราะมันมันฉีกดีนะครับแล้วก็อ่าความทนทานมันสูงดีครับเพราะว่าบ่สึกหรอบ่บ่นั่นเด้ แข็งดีแล้วก็มันกระจายตัวดี ครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ตามกันทดลองให้เบิ่งเลย
อืม การทำงานก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องครับรอลุ้นรอ อ่ารวมยินดีนะครับ กับทางเจ้าของอูนะครับผมธนาธรเพื่อนเกษตรครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าลองลองลองเดินไปอีกนิดนึง โอเค ลองลองเดิน โอเค นะ นะ ถึงประมาณ ประมาณเกือบเกือบห้าสิบเซนอ่าตามตามขนาดเลยอ่าเดี๋ยวเราลองยกมือท้ายดูท้ายท้ายนะ อ่าโอเคเดี๋ยวลองดูท้าย ตั้งก่อนจะยกกระบะท้ายยกกระบะท้ายเลย เอาเอาโอเคเดี๋ยว
ส่วนระบบอุ้มนะครับระบบอุ้มบ่มีปัญหานะครับส่วนระบบอุ้มนี่บ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับ ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ ที่ว่าจะเทสภายในสิบมื้อนะครับต้องขออภัยนะครับเนื่องว่าเป็นเครื่องต้นแบบครับพี่น้องครับก็คอยติดชมให้กำลังใจ อ่า เจ้าของต้นแบบนะครับเนาะไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้ก็มา อัปเดตครับพี่น้องครับ มาอัปเดตความคืบหน้าครับพี่น้องครับลักษณะก็มีการเปลี่ยนแปลงจากคลิปก่อนด้วยพี่น้องครับ ลักษณะใบตัดนะครับนะตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับนะเพื่อความ เหมาะสมเพื่อใช้งานจริงได้นะครับ คือตัวก่อนนี่มันยังบ่ ถึกใจนะครับ ตัวนี้เป็นเปลี่ยนใหม่ด้วยพี่น้องครับเปลี่ยน ลักษณะใบตัดนะครับนะ ลักษณะใบตัดนี่เปลี่ยนใหม่ครับพี่น้องครับ อืม เป็นใส่ ใบตัดคู่ครับพี่น้องครับใบตัดคู่นะครับตำแหน่งนี้ยังบ่ทัน ได้สเปคเต็มร้อยครับพี่น้องครับก็จะขยับออกมาอีกนะครับเนาะเพื่อให้มันอยู่ศูนย์กลางครับ ตัวนี้ก็ขยับมานะครับตัวนี้ก็ตามมานะครับนะ เนี่ย ลักษณะจะออกมาลักษณะนี้นะครับตัวนี้จะเป็น อุปกรณ์ที่เพิ่นเฮ็ด สร้างขึ้นมาเทสด้วยพี่น้องครับเดี๋ยวต่อไปก็จะถอดรื้อทั้ง ทั้งชุดนะครับทั้งระบบนะครับใส่อุปกรณ์จริงนะครับเนาะ เนี่ย ลักษณะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะโน้มลำอ้อยนะครับโน้มลำอ้อยให้ล้มลงนะครับเนาะ ให้เอียงล้มไปข้างหน้านะครับเวลาตัดให้ล้มข้างหน้านะครับเนาะเพื่อที่จะ ให้ใบนี่นะครับ โดดไปทางหลังครับพี่น้องครับโดดไปทางหลังแต่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนใหม่อยู่ครับเปลี่ยนใหม่อยู่เนาะเปลี่ยนใบตัวนี้ใหม่ครับ จะขยับไปอีกเป็นนี่เป็นชุด อ่าเฮ็ดทดสอบครับพี่น้องครับทดสอบทดสอบระบบนะครับเนาะ มันก็จะดูดขึ้นมาตรงนี้ครับพี่น้องครับตรงนี้ก็จะ สร้างเพิ่นก็จะเพิ่ม ตัวดูดอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับตรงนี้เนาะ ให้มันเข้าไปในลำเนี่ยครับพี่น้องครับ อ่าลักษณะเส้นลวดนี่ก็จะไว้ ทำหน้าที่สองอย่างครับพี่น้องครับ ต้นๆก็คือปอกใบครับพี่น้องครับอ่าปอกใบอ้อยนะครับเนาะ ทำความสะอาดใบอ้อยนะครับแล้วก็ซอยให้ในการ ลำเลียงส่งเข้ามานี่ได้นะครับนะ ตรงนี้ก็จะมีเพิ่มนะครับตามที่ อ่า สร้างเพิ่นได้บอกไปนะครับพี่น้องครับ เรียนว่าเป็นเครื่องต้นแบบครับพี่น้องครับ อุปกรณ์ที่ใช้นี่ก็ใช้ อ่าแค่ทดสอบระบบเครื่องนะครับพี่น้องครับตัวจริงก็จะ อ่าตัวนี้ครับ บูทลูกปืนครับพี่น้องครับใส่บูทลูกปืนนะ ตัวจริงนี่ก็ใส่บูทลูกปืนครับ ระบบลำเลียงนี่ก็ จะได้เพิ่มเติมอีกครับเพิ่มเติมอีก ตอนนี้ช่างก็บอกว่าภายในเดือนนี้เดือนหน้าครับสำเร็จนะครับ มีผู้คนสนใจทางเพจธนาธรเพื่อนเกษตรอย่างหลายครับพี่น้องครับโทรมาสอบถามเพิ่นอย่างหลายเลยครับเรื่องนี้ ใกล้จะ สำเร็จแล้วครับเห็นทางที่ จะเป็นแล้วครับเห็นทางที่จะ เอ่อ ที่ ช่องทางที่มันจะวิ่งจะตัดจะแลนไปแล้วนะครับพี่น้องครับ หลังจากนี้ไปก็คงจะใส่เครื่องไม้เครื่องมือ ใส่อุปกรณ์จริงนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ ทดสอบครับทดสอบเนื่องจากว่าเป็นเครื่องต้นแบบนะครับพี่น้องครับ นี่ก็คอย ติดตามรับชมให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับ รอยินดีกับความสำเร็จของทางอู่ได้เลยครับพี่น้องครับไม่เกิน หนึ่งเดือนเนาะช่างเนาะ
อ่าใช่ครับกะ
ไม่เกินหนึ่งเดือน
กำลังนิดนึงครับเพราะว่าทางหันบ่ทันบ่ทัน
นี่ อืมครับถ้าจะเอาไปลงสนามเลยมันก็ จะบอท่านหรอกครับพี่น้องครับ ก็ รอนิดนึงนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะพี่น้องครับจะเป็นแบบนี้ครับใบตัดคู่กันครับพี่น้องครับนี่ สามารถเดินตัด หน้าหลังได้เลยครับพี่น้องครับ
หลายคนกับหลานหลายคนนะ
อืม เดี๋ยวเบิ่งเพิ่น อธิบายทดสอบ อ่า ระบบนะครับ จากจากช่างเนาะครับเนาะ ลักษณะเทอ้อยครับพี่น้องครับขวางตามแนวหล่องนะครับนะ เนี่ย ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับเพื่อบ่พลาดคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะอัปเดต เรื่อยๆนะครับให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับเป็นเครื่องต้นแบบครับพี่น้องครับเครื่องต้นแบบ ตอนนี้ช่างเพิ่นก็เทสระบบแน่นิดๆน้อยๆแล้วครับผม ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปนะครับเนาะเหลือเก็บรายละเอียดเปลี่ยน อะไรนะครับเปลี่ยนอะไรตัวจริง
ผมกับเฝ้าผมมีการว่าผมผมว่าคือเออ มันเป็นมีแรงใจว่าเออมีมีคนมีคนติดตามมีคนเขามาทักมีคนมีคนสนใจคือช่วงลงไปเงียบโอ้โหติดตามติดแหละ โอ้ฉะนั้นลงไปแล้วเงียบพอจะไม่มีอะไรสอบถามเลย
คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายใจห่างครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามขอบคุณพี่น้องๆทุกๆท่านนะครับผมที่มาให้กำลังใจครับ
คนมีคนมีอะไรเปิด
ก็
มีไฟเดี๋ยวน้องไป
รอดูคลิปอัปเดตต่อไปนะครับผมพี่น้องครับเพื่อให้กำลังใจ กับ ผู้ ผลิตนะครับ เจ้าของต้นแบบนะครับเนาะเรียนว่าเป็นเครื่องต้นแบบครับพี่น้องครับ
น้องๆผมขายติดตามเลยผมแจก แจกตุ๊กตาครับ
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ